สวัสดีครับ โดยมันยังคงเป็นถ้วยที่น่าตื่นตาตื่นใจเช่นเดิมสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งในเวลานี้หลังจากผ่านไป สี่ นัด มันก็ได้มีทีมสุดแกร่งที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ หก สโมสรสุดแกร่งที่ผ่านเข้าไปยืนรอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ โดยเรามาเริ่มกันที่สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมแรกได้แก่บาเยิร์นมิวนิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยในรอบแบ่งกลุ่มบาเยิร์นนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับกาลาตาซาราย โคเปนเฮเกน และแมนยู ซึ่งเกมในนัดแรกบาเยิร์นนั้นเปิดหัวด้วยการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนยูไปแบบสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม ต่อมาในเกมนัดที่สองบาเยิร์นนั้นสามารถบุกไปเฉือนเอาชนะโคเปนเฮเกนถึงถิ่น สองต่อหนึ่ง ส่วนในเกมนัดที่สามบาเยิร์นสามารถเก็บชนะได้อย่างต่อเนื่อง โดยเป็นการบุกไปเอาชนะกาลาตาซารายได้ สามต่อหนึ่ง และในเกมนัดล่าสุดบาเยิร์นนั้นสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกาลาตาซารายไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง และนั่นทำให้จากการลงเล่น สี่ นัด บาเยิร์นมิวนิกสามารถเก็บชนะได้ทั้ง สี่ นัดรวดที่ลงเล่น เก็บไปได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนเต็ม หลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ยิงไปได้ สิบเอ็ด ประตูเสียไป หก ประตู และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมที่สองได้แก่ เรอัลมาดริดจากศึกลาลิก้าสเปน โดยในรอบแบ่งกลุ่มเรอัลมาดริดนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับนาโปลี บราก้า และยูเนียนเบอร์ลิน ซึ่งเกมในนัดแรกเรอัลมาดริดนั้นสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาในนัดที่สองมาดริดบุกไปเฉือนเอาชนะนาโปลีถึงถิ่นแบบสุดมันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ส่วนเกมนัดที่สามเรอัลมาดริดบุกไปเฉือนเอาชนะบาก้ามาได้ สองต่อหนึ่ง และในเกมนัดล่าสุดทัพราชันชุดขาวนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบาก้าไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ และนั่นทำให้จากการลงเล่น สี่ นัดเรอัลมาดริดสามารถเก็บชนะได้ทั้ง สี่ นัดรวดที่ลงเล่น เก็บไปได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนเต็ม หลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม สี่ ยิงไปได้ เก้า ประตูเสียไป สาม ประตู และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมที่สามได้แก่ เรอัลโซเซียดาดจากศึกลาลิก้าสเปน โดยในรอบแบ่งกลุ่มเรอัลโซเซียดาดนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ดี ร่วมกับอินเตอร์มิลาน เรดบูลซัลซ์บวร์ก และเบนฟิก้า ซึ่งเกมในนัดแรกโซเซียดาดนั้นเปิดหัวด้วยการเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาเกมในนัดที่สองโซเซียดาดบุกไปเอาชนะเรดบูลซัลซ์บวร์กได้ สองต่อศูนย์ ส่วนเกมในนัดที่สามเรอัลโซเซียดาดนั้นบุกไปเฉือนเอาชนะเบนฟิก้าถึงที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และในเกมนัดล่าสุดเรอัลโซเซียดาดกลับมาเปิดบ้านย้ำแค้นเบนฟิก้าไป สามต่อหนึ่ง และนั่นทำให้จากการลงเล่น สี่ นัดเรอัลโซเซียดาดสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด เสมอไป หนึ่ง นัด เก็บไปได้ทั้งหมด สิบ คะแนน หลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ดี ยิงไปได้ เจ็ด ประตูเสียไป สอง ประตู และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมที่สี่ได้แก่ อินเตอร์มิลานจากศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี โดยในรอบแบ่งกลุ่มอินเตอร์มิลานนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ดี ร่วมกับเรอัลโซเซียดาด เรดบูลซัลซ์บวร์ก และเบนฟิก้า ซึ่งเกมในนัดแรกอินเตอร์นั้นสามารถบุกไปยันเสมอโซเซดัดมาได้หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อมาเกมในนัดที่สองอินเตอร์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเบนฟิก้าไปได้หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนในเกมนัดที่สามอินเตอร์นั้นยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องและเปิดบ้านเอาชนะเรดบูลซัลซ์บวร์กไปได้สองต่อหนึ่ง และในเกมนัดล่าสุดอินเตอร์มิลานนั้นบุกไปยำแค้นเรดบูลซัลซ์บวร์กถึงถิ่นด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ และนั่นทำให้จากการลงเล่นสี่นัดอินเตอร์มิลานสามารถเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเก็บไปได้ทั้งหมดสิบคะแนนหลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดียิงไปได้ห้าประตูเสียไปสองประตูและทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบสิบหกทีมสุดท้ายทีมที่ห้าได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในรอบแบ่งกลุ่มแมนซิตี้นั้นถูกจับสลักให้อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับแอร์เบไลซิก เซอร์เวนาชเวดาและยังบอย ซึ่งเกมในนัดแรกแมนซิตี้นั้นสามารถเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เวดาชเวดาไปได้สามต่อหนึ่ง ต่อมาเกมในนัดที่สองทัพเรือใบสีฟ้าสามารถบุกไปเอาชนะแอร์เบไลซิกถึงถิ่นด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง ต่อมาเกมในนัดที่สามแมนซิตี้ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องด้วยการบุกไปเอาชนะยังบอยสามต่อหนึ่ง และในเกมนัดล่าสุดแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะยังบอยไปได้สามต่อศูนย์ และนั่นทำให้จากการลงเล่นสี่นัดทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสี่นัดรวดที่ลงเล่นเก็บไปได้ทั้งหมดสิบสองคะแนนเต็มหลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม G ยิงไปได้สิบสองประตูเสียไปสามประตูและทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ สโมสรสุดแกร่งที่ยืนรอในรอบสิบหกทีมสุดท้ายทีมที่หกได้แก่แอร์เบไลซิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยในรอบแบ่งกลุ่มไลซิกนั้นถูกจับสลักให้อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เซอร์เวนาชเวดาและยังบอย ซึ่งเกมในนัดแรกไลซิกนั้นเปิดหัวด้วยการบุกเอาชนะยังบอยถึงถิ่นสามต่อหนึ่ง ต่อมาเกมในนัดที่สองไลซิกโดนแมนซิตี้บุกมายิงคาบ้านสามต่อหนึ่ง ส่วนเกมในนัดที่สามไลซิกนั้นสามารถเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เวดาชเวดาไปได้สามต่อหนึ่ง และเกมในนัดล่าสุดแอร์เบไลซิกบุกไปยำแค้นเซอร์เวนาชเวดาถึงถิ่นด้วยการเฉือนเอาชนะไปสองต่อหนึ่ง และนั่นทำให้จากการลงเล่นสี่นัดแอร์เบไลซิกนั้นสามารถเก็บชนะไปได้ถึงสามนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเก็บไปได้ทั้งหมดเก้าคะแนนหลังเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่ม G ยิงไปได้เก้าประตูเสียไปหกประตูและทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ